คุณผู้ชมคะข้าราชการนั้นจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชน ดังนั้นเรื่องของจริยธรรมเรื่องของวินัยนั้นก็จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยนะคะสำนักงานกพค่ะจัดกิจกรรมสร้างมาตรฐานจริยธรรมและวินัยแก่ข้าราชการค่ะ
สำนักงานกพจัดกิจกรรมเสริมสร้างมาตรฐานทางจริยธรรมและวินัยข้าราชการ เพื่อรณรงค์ปลุกจิตสำนึกให้ข้าราชการพลเรือนและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ประพฤติปฏิบัติตนตามมาตรฐานทางจริยธรรม รวมทั้งเสริมสร้างวินัยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม ทำหน้าที่เพื่อชาติและประชาชน ดำรงตนอย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีของความเป็นข้าราชการ สร้างจิตสำนึกให้ข้าราชการตระหนักถึงภาระหน้าที่อันสำคัญต่อประเทศชาติ ตลอดจนประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมค่ะ โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม ที่ได้มากล่าวเปิดงานพร้อมปาฐกถาพิเศษ เรื่องการเสริมสร้างวินัยและรักษาจริยธรรม ของเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อรองรับชีวิตและการทำงานวิถีใหม่ โดยมอบแนวคิดความรู้และความเข้าใจ เพื่อความตระหนักถึงวินัยและรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของรัฐสามารถนำออกมาพัฒนาใช้ประโยชน์ในการทำงานรวมถึงการดำเนินชีวิตได้ กิจกรรมเสริมสร้างมาตรฐานทางจริยธรรมและวินัยข้าราชการในครั้งนี้ สำนักงานกพยังได้จัดกิจกรรมการประกวดคลิปวิดีทัศน์หัวข้อเสริมสร้างมาตรฐานทางจริยธรรมและวินัยข้าราชการ ข้าราชการพลเรือนต้นแบบ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างล้นหลาม ซึ่งสำนักงานกพได้ดำเนินการคัดเลือกและตัดสินผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนว่ากิจกรรมเสริมสร้างมาตรฐานทางจริยธรรมและวินัยข้าราชการในครั้งนี้ ทำให้ทุกคนได้มีความรู้และความเข้าใจ สร้างจิตสำนึกให้ข้าราชการตระหนักถึงภาระหน้าที่อันสำคัญต่อประเทศชาติ ตลอดจนประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม แต่ไม่เพียงแค่ข้าราชการเท่านั้น ประชาชนทั่วไปก็สามารถสร้างจิตสำนึกความมีมาตรฐานทางจริยธรรมและวินัย มาพัฒนามาใช้ประโยชน์ในการทำงาน รวมถึงการดำเนินชีวิตได้ด้วยค่ะ